อนิเมะแอคชั่นคำจำกัดความของอนิเมะที่มีฉากต่อสู้และฉากโชว์ศิลปะการป้องกันตัว ไม่ว่าจะเป็นการใช้ปืนหรือใช้ดาบ ใช้หมัดหรือแม้กระทั่งใช้พลัง แต่สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะครับก็ไม่ใช่ว่าอนิเมะแอคชั่นเนี่ยจะมีดีแค่เตะต่อย แล้วก็มีดีแค่ปล่อยพลังเท่านั้นนะครับ เพราะนอกจากจะมีหมัดนะครับแล้วก็มีพลังที่ปล่อยอัดใส่กันยับแล้วนั้นอนิเมะแอคชั่นที่ดีนั้นมันต้องอุดมไปด้วยคิวบู๊ที่สุดจะมัน การใช้มุมกล้องที่ลื่นไหล การใส่ใจในรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น sound effect ต่างๆ นานา ซึ่งไอของพวกนี้เนี่ยมันก็ต้องดีตามไปด้วย และในวันนี้นะครับผมก็มี สิบ อันดับอนิเมะแอคชั่นดีๆ จากมือผู้กำกับคิวบู๊สุดเทพ มากกว่า สิบ เรื่องมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน หากทุกท่านพร้อมแล้วนะครับก็กดไลค์กด Subscribe และไปดูพร้อมๆกันเลย ครับสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel Anime Zone โซนมันๆของคนวัยโซนนั่นเองนะครับ ภายใน channel นี้เนี่ยท่านจะได้พบกับการจัดอันดับอนิเมะรวมไปถึงข่าวสารวงการอนิเมะและการรีวิวอนิเมะทั้งเก่าและใหม่ที่ควรค่าแก่การดูนะครับ และในวันนี้เนี่ยก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง สิบ อันดับอนิเมะน่าดูนั่นเอง สิบ อันดับอนิเมะต่อสู้สุดมันที่ผมจะนำมาฝากให้ทุกท่านวันนี้เนี่ยผมก็จะขอเริ่มจากอันดับมากสุดไปยังน้อยสุดเช่นเคยนะครับเอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปดูจากอันดับที่ สิบ กันเลย อันดับที่ สิบ ได้แก่เรื่องคิเซจูเซโนะคาคุริสึปรสิตเดรัจฉานนะครับหรือว่าปรสิตนั่นเองอนิเมะของโคตรดีที่มีเพลง โอ พี สุดจะมันนะครับเรื่องราวของอิซุมิชินอิจิชายหนุ่มที่ถูกสิงมีชีวิตจากต่างดาวประเภทปรสิตมาเข้าสิงนะครับแต่ทว่าชินอิจิเนี่ยก็ได้ขัดขืนนะครับจนทำให้การสิงของปรสิตเนี่ยเกิดความผิดพลาดทำให้มันเนี่ยสิงได้แค่แขนขวาของชินอิจิเท่านั้นและเนื่องจากสิงได้แค่มือขวานะครับเขาเนี่ยจึงตั้งชื่อให้มันว่ามิกกี้และพวกเขาทั้งสองนะครับก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันและก็ออกตามล่านะครับหาเหล่าปรสิตที่กินมนุษย์เป็นอาหารมันจะสนุกนะครับแล้วก็มีฉากแอคชั่นที่มันสะใจแค่ไหนคุณนั้นก็ต้องไปดูด้วยตาของคุณเอง อันดับที่ เก้า เรื่อง Cowboy Bebop เรื่องราวของชายที่ดูเฉยชานะครับสูงเก้งก้างแล้วก็ผมเขาเนี่ยไม่ค่อยจะเรียบร้อยสักเท่าไหร่และเขาเนี่ยก็เป็นคนที่โคตรจะขี้เกียจนะครับแต่ถ้าว่าคุณนั้นเนี่ยก็อย่าให้สิ่งเหล่านี้นั้นมาหลอกตาคุณได้นะครับเพราะว่าเขานั้นนะครับเป็นนักล่าเงินรางวัลตัวอันตรายเลยทีเดียว นอกจากเขาจะฉลาดแล้วนั้นนะครับเขายังมีศิลปะกังฟูที่ฝึกฝนมาเป็นอย่างดีอีกเทคนิคการต่อสู้ของเขาเนี่ยมันบรูซลีชัดๆสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยถึงมันจะเก่าไปหน่อยนะครับแต่ผมขอรับรองแล้วก็รับประกันเลยว่างานภาพแล้วก็ฉากแอคชั่นต่างๆนานานั้นมันสนุกแล้วก็ลื่นไหลเป็นอย่างมาก คิวบูเนี่ยเอาไปเลยร้อยเต็มสิบนะครับและถ้าหากว่าพูดเยอะไปกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวก็หาว่าผมอวยนะครับเอาเป็นว่าผมไม่โม้ก็แล้วกันหากว่าคุณมีเวลาว่างเนี่ยเรื่องนี้ก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง อันดับที่ แปด ได้แก่ Fate Zero หรือชื่อภาษาไทยนะครับ Fate Zero ปฐมบทสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นระหว่างสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่ สี่ นะครับ หรือว่า สิบ ปีก่อนหน้าสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ใน Fate Stay Night เรื่องราวของ Fate นั้นนะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการแย่งชิงจอกศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าจอมเวทผู้ที่ซึ่งอัญเชิญ Servant เข้ามา หรือที่เรียกกันว่าวิญญาณวีรชนนะครับให้เข้ามาต่อสู้กัน ในภาคนี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งภาคนะครับที่สตูดิโอ Ufotable เนี่ยรีดเร้นขุมพลังงานภาพออกมาได้แบบจัดเต็ม งานภาพเอยมุมกล้องเอยนะครับเรียกได้ว่าฉากแอคชั่นไหนๆเนี่ยก็ดูดีมี power ไปซะหมดสำหรับใครที่ไม่เคยดู Fate นะครับก็ถือว่าเป็นการดีนะครับที่คุณจะเริ่มเข้าสู่จักรวาลของ Fate โดย Fate Zero นั่นเอง เอาล่ะถ้าหากว่าคุณอยากจะเริ่มจริงๆเนี่ย Fate Zero ก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณ อันดับที่ เจ็ด ได้แก่ Full Metal Alchemist Brotherhood หรือแขนกลคนแปรธาตุนั่นเองนะครับสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็มีอยู่ สอง ภาคหลักๆด้วยกันนะครับ แต่พูดถึงภาค Brotherhood เนี่ยก็เป็นภาคที่รีเมคขึ้นมาใหม่ และฉากแอคชั่นต่างๆภายในเรื่องเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเกินคาดดีกว่าภาคก่อนๆเป็นอย่างมาก เพราะว่าคิวบูเนี่ยมันอยู่ในระดับปรมาจารย์ และการแพนมุมกล้องที่ลื่นไหลนะครับ มันจึงเป็นอะไรที่สนุกนะครับ แล้วก็น่าทึ่งไปในเวลาเดียวกัน เรื่องราวของเอ็ดเวิร์ดนะครับ แล้วก็อัลฟองเซเอลริกสองพี่น้องตระกูลเอลริกนะครับที่ต้องสูญเสียแม่ที่รักไปอย่างกระทันหันนะครับด้วยโรคระบาด ทั้งคู่เนี่ยจึงตัดสินใจใช้วิชาแปรธาตุนะครับในการชุบชีวิตมนุษย์ขึ้นมา ซึ่งวิชานี้เนี่ยก็ถือเป็นวิชาต้องห้ามนะสำหรับเหล่านักเล่นแร่แปรธาตุ แต่เพื่อการที่จะคืนชีวิตให้กับแม่ของตนนะครับ พวกเขาเนี่ยจึงยอมเสี่ยงนะ แล้วก็ลองที่จะทำดูสักครั้งหนึ่ง แต่ด้วยสัจจะของโลกแล้วนั้นนะครับไม่สามารถมีใครเนี่ยที่จะสามารถสร้างชีวิตขึ้นมาจากความว่างเปล่าได้ เอ็ดและอัลนะครับจึงต้องจ่ายค่าผ่านทาง เพื่อแลกเปลี่ยนกับการที่จะได้รับรู้แก่นแท้ โดยแลกด้วยร่างกาย เอ็ดนั้นจ่ายด้วยขา ส่วนอัลนั้นจ่ายด้วยร่างกายทั้งหมด เมื่อกลับขึ้นมาจากประตูของแก่นแท้นะครับ เอ็ดพบว่าร่างกายของน้องชายของเขานั้นได้หายไป เขาจึงใช้แขนของเขานะครับแลกกับวิญญาณของน้องชาย เพื่อที่จะมาผนึกไว้ในชุดเกราะด้วยตาโลหิต หลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับพันเอกรอยมัสแตงแห่งกองทัพเนี่ยก็ได้ทราบเรื่องแล้วก็เห็นว่าเอ็ดเนี่ยมีฝีมือขนาดสามารถผนึกวิญญาณได้ จึงเสนอให้เอ็ดนะครับเข้าไปเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุของทางการ เพื่อที่เอ็ดเนี่ยจะได้รับสิทธิ์ต่างๆจากทางการ และก็เป็นการสะดวกยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะหาวิธีกลับมาเป็นเหมือนเดิม หลังจากนั้นเอ็ดและอัลนะครับก็ได้ตอบตกลง พวกเขาทั้งสองเนี่ยก็ได้กลายไปเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุของทางการ และเรื่องราวนะครับการตามหาศิลานักปราชญ์เพื่อทวงคืนร่างกายของทั้งสองจึงได้เริ่มต้นขึ้น
あの日抱えた全部明日抱える全部。
อันดับที่ หก ได้แก่โทวะนกควัน เรื่องราวของควาหนึ่งในคนที่มีพลังพิเศษ โดยพลังพิเศษนี้นั้นนะครับสามารถควบคุมได้โดยความรู้สึกของคน และเนื้อเรื่องหลักๆเนี่ยก็จะเป็นการร่วมมือของผู้คนที่มีพลังพิเศษคนอื่นๆนะครับก่อตั้งสถานที่สำหรับช่วยเหลือผู้คน ผู้ที่ไม่สามารถควบคุมพลังพิเศษได้ เรื่องราวการต่อสู้และเรื่องราวการฝ่าฟันอุปสรรคของพวกเขาจะเป็นเช่นไรต่อไป ก็อย่าลืมไปติดตามดูกันให้ได้ล่ะ อันดับที่ ห้า ได้แก่ ฮิโตริโนชิตะ The Outcast เรื่องราวของโจโซรัน ผู้ที่เคยถูกปู่ของเขานั้นสอนวิธีการควบคุมพลังพิเศษให้ และอยู่มาวันหนึ่งนะครับเขาเนี่ยก็ดันถูกโจมตีโดยพวกผีดิบที่อยู่ในสุสานทำให้เขาเนี่ยได้พบเจอกับสาวปริศนาผู้หนึ่งนะครับที่อ้างว่าตนเนี่ยเป็นพี่สาวของเขา และหลังจากเหตุการณ์ในตอนนั้นนะครับเขาเนี่ยก็ได้พบกับเธออีกครั้งในชื่อโจโฮโฮที่มาเรียนชั้นเดียวกันกับเขาในมหาวิทยาลัย และด้วยเหตุนี้เองนะครับจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเนี่ยต้องเข้าไปพัวพันกับเหล่าพวกผู้ที่มีพลังพิเศษ มันจะสนุกแล้วก็มีคิวบูและฉากแอคชั่นที่มันสะใจแค่ไหนนะครับก็อย่าลืมไปติดตามกันให้ได้เลย อันดับที่ สี่ My Hero Academia เชื่อว่าหลายคนในที่นี้นะครับคงไม่มีใครไม่รู้จักอนิเมะเรื่อง My Hero Academia อย่างแน่นอน จากคำพูดของฮีโร่ที่เขานับถือนะครับสัญลักษณ์แห่งสันติภาพคำพูดสั้นๆของออไมนะครับที่บอกกับเขาในวันนั้นว่า เธอน่ะเป็นฮีโร่ได้คำพูดสั้นๆง่ายๆนะครับที่มันมีความหมายและก็เป็นจุดเปลี่ยนให้กับเขา เรื่องราวจะ set up มาในโลกที่มนุษย์ทุกคนนั้นกลายเป็นผู้ที่มีพลังพิเศษกันหมด และพวกเขาส่วนใหญ่เนี่ยต่างก็ต้องการที่จะเป็นฮีโร่แต่แล้วเมื่อมีด้านสว่างมันก็ย่อมมีด้านมืด ใช่ว่าทุกคนนั้นจะหลงใหลและก็คลั่งไคล้ในอาชีพซูเปอร์ฮีโร่สักกันหน่อย และยิ่งเป็นโลกที่ผู้คนส่วนใหญ่นั้นมีพลังพิเศษ มันก็ยิ่งง่ายนะครับเหมาะแก่การก่ออาชญากรรมต่างๆ นั่นเอง และนี่เองนะครับจึงเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่นำพามิโดริยะอิซุกุเข้าสู่โลกของโปรฮีโร่นั่นเองนะครับ มันจะสนุกและก็น่าสนใจแค่ไหนนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามดูกันให้ได้ล่ะ อันดับที่ สาม ได้แก่ Attack on Titan ในโลกที่มนุษย์ปกป้องตัวเองด้วยกำแพง ก่อสร้างกำแพงที่มีความสูงมากกว่าไททัน และเอาแต่ใช้ชีวิตแบบอยู่ไปวันๆภายใต้กำแพงที่พวกเขานั้นไม่อาจจะรู้เลยว่ามันจะปกป้องพวกเขาได้นานสักแค่ไหนกันเชียว เรื่องราวของเอเรนเยเกอร์นะครับเด็กชายผู้ที่อยากจะออกไปข้างนอก ออกไปสำรวจว่าข้างนอกกำแพงนั้น มันมีเรื่องราวอะไรต่างๆ ที่ผู้คนนั้นยังไม่เคยจะรู้ เขาต้องการที่จะออกไปพิสูจน์ว่าทะเลนั้นมีจริงไหม พร้อมกับเพื่อนสนิทของเขาอีกสองคน แต่แล้วไททันนั้นก็ได้บุกทำลายกำแพงเข้ามา จนทำให้พวกเขาเนี่ยต้องอพยพหนีออกไปจากหมู่บ้านของพวกเขา และเอเลนเองนะครับหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยเขาก็ต้องกลายมาเป็นทหารของหน่วยสำรวจ เพื่อที่จะตามล่าฆ่าพวกไททันนะครับที่มาทำลายบ้านเกิดของเขา แล้วก็ไขปมปริศนาต่างๆ ว่าความจริงแล้วนั้น มนุษย์สร้างกำแพงขึ้นมาได้ยังไง และมีอะไรรอพวกเขาอยู่ภายภาคหน้ากันแน่อนิเมะเรื่อง Attack on Titan เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับตั้งแต่มันเข้าฉายเนี่ยก็เป็นกระแสฮือฮากันทั่วบ้านทั่วเมือง เป็นอนิเมะที่มีฉากแอคชั่นที่มันโคตรจะลื่นไหล ฉากโหนสลิงตีลังกาฆ่าไททันต่างๆนานาเนี่ยบอกเลยว่ารีดเร้นขุมพลังของทีมงาน Wit Studio ออกมาได้เป็นอย่างดี ใครที่กำลังลังเลนะครับแล้วก็ตัดสินใจไม่ได้สักทีว่าจะดูเรื่องนี้ดีไหม หากคุณเป็นคนที่ชอบแนวแอคชั่นนะครับเรื่องนี้ก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง อันดับที่สอง วันพันแมน คงไม่ต้องสาธยายอะไรมากมายนะครับ กับชายที่มีหัวโล้นแล้วก็สวมผ้าคลุม ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงชายที่มีชื่อว่าไซตามะ ฮีโร่ rank C นะครับ ที่ไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้น นอกจากช่วงโปรโมชั่นนะครับของร้านซูเปอร์มาร์เก็ตที่ลดราคา และถึงแม้เขาเนี่ยจะอยู่ rank C นะครับ แต่ความโหดของเขาเนี่ยมันก็ระดับ S บวก ไม่ว่าจะเป็นศัตรูหน้าไหนนะครับ เขาก็สามารถโค่นล้มลงได้เพียงหมัดเดียว นี่จึงเป็นที่มานะครับ แล้วก็ฉายาของเทพบุตรหมัดเดียวจอด แต่คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยถนัดเรียกพี่โล้นซ่าหมัดเดียวจอดซะมากกว่านะครับ แต่ว่าคุณเนี่ยจะเรียกยังไงมันก็เอาเถอะนะครับ มันเป็นสิทธิ์ของคุณ เอาเป็นว่าอนิเมะเรื่องนี้นั้นนะครับ มันเป็นอนิเมะที่ของโคตรดี ฉากแอคชั่นโคตรจะมัน วงเล็บภาคหนึ่งแล้วนะ และคุณเนี่ยควรจะไปดูให้ได้นะครับ ไม่ว่าชีวิตนี้เนี่ยคุณจะอายุเท่าไหร่แล้วก็ตาม อันดับที่หนึ่ง คิเมสึโนะไยบะ หรือชื่อภาษาไทย ดาบพิฆาตอสูร เอาล่ะมาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วนะครับ สำหรับคิเมสึโนะยาคู ที่มีเพลง โอ พี สุดจะมันจากแม่สาวลิซ่านะครับ จนมันกลายเป็นกระแสทั่วบ้านทั่วเมือง และเพลงของเธอเนี่ยก็ยังได้รับรางวัลแพลตินัมดิสอีกต่างหาก บอกเลยว่ามันช่างเป็นเพลงที่มีคุณภาพซะจริงๆ เอาล่ะพอก่อนนะครับสำหรับเรื่องเพลง เรามาพูดถึงเนื้อเรื่องกันบ้างดีกว่านะครับ เรื่องราวของทันจิโร่นะ เด็กหนุ่มขายถ่านผู้ที่แสนอ่อนโยนอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยครอบครัวของเขาเนี่ยก็ต้องถูกอสูรฆ่าตาย ส่วนเนซุโกะนะครับหรือว่าน้องสาวของเขาเนี่ยก็ต้องโดนเปลี่ยนเป็นอสูร ในตอนนั้นเองนะครับนักล่าอสูรที่มีนามว่าโทมิโอกะกิยูเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าพวกเขาแล้วก็คิดจะกำจัดเนซุโกะ แต่ทว่าเขานั้นก็ต้องประหลาดใจนะที่เนซุโกะแล้วก็ทันจิโร่เนี่ยกลับปกป้องกันและกัน และหลังจากนั้นกิยูเนี่ยจึงได้เห็นฝีมือการต่อสู้ของทันจิโร่นะครับเขาจึงตัดสินใจนะครับส่งทันจิโร่ไปฝึกเป็นนักล่าอสูรเช่นเดียวกันกับเขา จากนั้นเรื่องราวการออกเดินทางนะครับตามล่าหาต้นตอของคนที่ทำให้น้องสาวของตัวเองเป็นอสูรเนี่ยจึงได้เริ่มต้นขึ้น และอันดับสุดท้ายอันดับพิเศษในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีแถมเนี่ยก็คงจะไม่ใช่ สิบ อันดับจากช่อง Anime Zone Top สิบ อันดับพิเศษในวันนี้ได้แก่เรื่อง โจโจ้ Golden Wind นะครับ หรือว่า โจโจ้ ซีซั่นห้า นั่นเอง เอาล่ะ หลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงเลือกภาคนี้ ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่คิดจะเอาภาค ห้า มาหรอกนะ เพราะว่าภาค ห้า เนี่ยมันเป็นภาคที่ไปไกลแล้วนะครับ ผมเนี่ยอยากจะให้ทุกคนดูมาตั้งแต่ภาคแรกเหมือนกัน แต่ว่าเฮ้ย ถ้าคุณไม่ดูภาคแรกเนี่ย คุณก็จะมาดูภาค ห้า ไม่ได้จริงไหม และนี่เองนะครับจึงเป็นการป้องกันเพื่อไม่ให้คุณเนี่ยถอดใจที่จะดูโจโจ้นะครับ ผมเลยเอาภาค ห้า มาเลยนั่นเองนะ ซึ่งมันเป็นแผนที่ไม่รู้มันจะ work ไหมนะครับ แต่ผมเนี่ยอยากจะให้ทุกคนไปตามดูจริงๆนะครับ เรื่องราวของโจรูโน่โจบาน่านะครับ ลูกชายของดิโอบรันโดนะ ไอตัวร้ายในภาคแรกนั่นแหละ แต่ว่าไอดิโอเนี่ยมันมันมีร่างกายของโจนาธานไง พอมันมีร่างกายของโจนาธานนะครับ ไอโจรูโน่มันก็มีสายเลือดโจสตาร์ จากนั้นนะครับมันก็เป็นเรื่องราวของโจโจ้ในภาค ห้า นั่นเอง เออ หรือจะเอาละเอียดกว่านี้ ถ้าเอาละเอียดกว่านี้ก็เรื่องราวหลักๆในภาคนี้ก็จะเป็นการออกเดินทางตามล่าหาบอสใหญ่ของมาเฟียอิตาลีนั่นแหละนะครับ เพื่อที่จะไปเปลี่ยนแปลงระบบภายในของวงการมาเฟียนะครับ โจโรโน่เนี่ยจึงตั้งใจที่จะขึ้นเป็นบอสใหญ่ของวงการมาเฟียอิตาลี และเรื่องราวการเดินทางนะครับ มิตรภาพและความเสี่ยมเกของโจโจ้จะเป็นเช่นไรต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมไปหาดูกันให้ได้ล่ะ
Fighting
และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับ สิบ อันดับอนิเมะต่อสู้สุดมันที่คุณนั้นต้องหาเวลาว่างไปดูให้ได้ มันมีเรื่องไหนถูกใจเรื่องไหนไม่ถูกใจนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกเล่าความรู้สึกของท่านไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เช่นเคย และสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและก็ติดตาม ก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดอะไรก็ได้นะครับที่คุณที่มันมีให้กดนะเออกดแล้วก็นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Anime Zone Top สิบ เอาล่ะสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะมีมาฝากเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้รักน้ำรักปลารักซากุระบ๊ายบายจุ๊บๆ